สวัสดีครับ ไม่ว่าจะเจอแดดแรงๆ หรือแค่แสงจากหน้าจอคอมเนี่ย ผิวเราก็เจอกับรังสี UV อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ก็หนีไม่พ้นครีมกันแดดนั่นเอง แต่คำถามคือเราจะเลือกอันที่ใช่และปลอดภัยจริง ๆ ได้ยังไง วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบพลิกดูฉลากกันแดดไปพร้อม ๆ กันเลยครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ครีมกันแดดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ย บางทีมันอาจจะกำลังแอบทำร้ายเราอยู่เงียบๆก็ได้นะ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับ มันซ่อนอยู่บนฉลากนี่แหละ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ทำไมการอ่านฉลากกันแดดมันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดนั้น ขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการผิวไหม้แดดนะ แต่มันเกี่ยวโยงไปถึงสุขภาพของเราโดยตรง แล้วก็ยังส่งผลกระทบไปถึงโลกของเราด้วย คือความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ที่เราอาจจะเคยเจอกัน อย่างอาการแพ้ระคายเคืองหรือสิวขึ้น ไปจนถึงเรื่องที่น่ากังวลกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า สารเคมีบางตัวเนี่ยมันซึมเข้ากระแสเลือดได้ แล้วก็อาจจะไปรบกวนฮอร์โมนในร่างกายเราได้ด้วย โห แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะสารเคมีพวกนี้พอเราล้างตัว มันก็ไหลลงทะเล ไปทำร้ายปะการัง ไปสร้างปัญหามลพิษต่ออีกทอดหนึ่ง ทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบกันแดด 2 ประเภทหลักๆ ให้เห็นภาพชัดๆ เลย มันคือการสู้กันระหว่างเกราะป้องกันกับฟองน้ำดูดซับครับ นี่แหละครับ คือหัวใจของความแตกต่างเลย ลองนึกภาพตามนะครับ กันแดดแบบ physical เนี่ย มันทำงานเหมือนเป็นเกราะจริง ๆ เลย คือเคลือบอยู่บนผิว พอรังสี UV มาปะทะปุ๊บ ก็สะท้อนออกไปเลย ส่วนกันแดดแบบ chemical จะทำตัวเป็นเหมือนฟองน้ำครับ คือดูดซับรังสี UV เข้ามาเก็บไว้ในผิว แล้วค่อยๆ เปลี่ยนมันเป็นความร้อนที่ไม่เป็นอันตรายแทน มาเจาะลึกที่ฝั่งเกราะป้องกันกันก่อนนะฮะ ตัวเด่นๆของเขาเลยก็คือ Zinc Oxide กับ Titanium Dioxide ครับ จุดแข็งเลยก็คือความอ่อนโยน คือเหมาะมากกับคนผิวแพ้ง่าย ทาปุ๊บออกแดดได้ปั๊บไม่ต้องรอ แถมยังปลอดภัยกับปะการังด้วย แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตบ้าง อย่างเนื้อครีมอาจจะหนักหน่อย หรือทาแล้วหน้าแอบวอกนิดๆครับ มาดูฝั่งฟองน้ำหรือกันแดดเคมีกันบ้าง สารที่เจอบ่อยๆ ก็ Oxybenzone Avobenzone อะไรพวกนี้ ข้อดีที่คนติดใจก็คือ เนื้อเบา ซึมง่าย ทาแล้วไม่วอกเลย แต่มันก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน คือบางคนอาจจะระคายเคืองได้ง่าย แล้วก็ต้องทิ้งไว้สัก 15-20 นาทีก่อนออกแดดนะคะ และที่สำคัญคือ สารเคมีบางตัวนี่แหละที่เป็นประเด็นเรื่องสุขภาพกับสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกันไปตอนต้น เอาละครับ มาถึง part ที่สำคัญที่สุดแล้ว เรามาทำ checklist กันดีกว่า ว่าเวลาเลือกซื้อกันแดดเนี่ย เราจะต้องสแกนหาคำว่าอะไรบนฉลากบ้าง คำแรกเลยที่ต้องหาให้เจอคือคำว่า broad spectrum นะครับ คำนี้เหมือนเป็นเครื่องหมายการันตีเลยว่ากันแดดตัวนี้เอาอยู่ คือป้องกันครบทั้ง UVA ที่ทำให้ผิวแก่ และ UVB ที่ทำให้ผิวไหม้ ถ้าไม่มีคำนี้ก็อาจจะมองหาตัวอื่นก่อนได้เลยครับ ต่อมาค่า SPF ที่เราคุ้นเคยกันดี อันนี้คือตัววัดการป้องกันรังสี UVB หรือรังสีที่ทำให้ผิวเบิร์นนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะ แค่ SPF 30 ก็ถือว่าให้การป้องกันที่ดีมากๆแล้วครับ เพียงพอเลย นี่เลยครับ จุดที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ ลองดูตัวเลขกันชัดๆ นะครับ SPF 30 เนี่ยกันรังสี UVB ได้ 97% ส่วน SPF 50 กันได้ 98% เห็นไหมครับว่ามันต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไล่ตาม SPF สูงๆ เสมอไปนะครับสำหรับทุกๆ วันแค่ 30 ก็เอาอยู่แล้ว นอกจาก SPF แล้ว อย่าลืมดูค่า PA เด็ดขาด ตัวนี้แหละครับ คือตัววัดการป้องกันรังสี UVA ซึ่งเป็นตัวร้ายลึกเลยนะ เพราะมันลงไปทำลายคอลลาเจนใต้ผิวทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นมองหาเครื่องหมายบวกเยอะๆ เข้าไว้ครับ อย่างน้อยๆต้อง PA บวกบวกบวกหรือ 3 บวกขึ้นไป ถึงจะสบายใจได้ งั้นเรามาทวน Checklist 4 ข้อง่ายๆ กันอีกทีนะครับ 1. หาคำว่า broad spectrum 2. ค่า SPF อย่างน้อย 30 3. ค่า PA ต้องมีบวก 3 ตัวขึ้นไป และ 4. ถ้าอยากได้แบบอ่อนโยนสุดๆ ให้มองหาส่วนผสมอย่าง Zinc Oxide หรือ Titanium Dioxide ครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย พอเรารู้แล้วว่าต้องมองหาอะไร ทีนี้ก็ถึงคราวของ list สิ่งที่ต้องเลี่ยงกันบ้างครับ มาดูกันว่า มีอะไรที่เราไม่ควรมองข้าม สำหรับสารเคมีที่ควรต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสองตัวหลักที่อยากให้จำไว้เลยคือ Oxybenzone กับ Octinoxate ค่ะสองตัวนี้เหมือนเป็นดาวร้ายเลย คือมีประเด็นน่ากังวลเยอะมาก ทั้งเรื่องอาจจะรบกวนฮอร์โมน แล้วก็เป็นพิษต่อปะการังด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี Homosalate กับ Octocrylene ที่ถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีมากครับ นอกจากตัวสารกันแดดแล้วนะครับ ส่วนผสมอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็สำคัญเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ น้ำหอมหรือ fragrance ตัวกระตุ้นอาการแพ้ชั้นดีเลยครับ ต่อมาคือกลุ่มพาราเบน ซึ่งเป็นสารกันเสียที่มีข้อกังวลเรื่องฮอร์โมน แอลกอฮอล์บางชนิดที่อาจทำให้ผิวแห้งระคายเคืองได้ แล้วก็สีสังเคราะห์ครับ ซึ่งไม่จำเป็นกับผิวเลย เห็นไหมครับว่าการเลือกกันแดดแค่ขวดเดียว มันไม่ใช่แค่การเลือกเพื่อผิวของเรา แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเลือกเพื่อโลกของเราด้วย และนี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำเลยครับ ว่าทุกครั้งที่เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงินซื้อของนะ แต่มันคือการใช้พลังของผู้บริโภค เป็นการส่งเสียงบอกแบรนด์ต่างๆ ว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น ปลอดภัยขึ้น และยั่งยืนมากขึ้น เพราะฉะนั้นการสละเวลาพลิกดูฉลากอีกสักนิด มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเลยนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของผิวในระยะยาว และยังเป็นการช่วยดูแลโลกใบนี้ไปพร้อมๆ กันด้วย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้ครับ ตอนนี้เรามี checklist ที่ต้องมองหา และสิ่งที่ต้องเลี่ยงอยู่ในมือกันแล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ครั้งหน้า เวลาที่จะเลือกซื้อกันแดด จะลองสละเวลาพลิกดูฉลากด้านหลังกันสักหน่อยไหมครับ